จะด้อยค่าใครแหกตาดูโปรไฟล์ความต่างของคู่จิ้นเขาด้วยนะคะ จะด้อยค่าเขาต้องดูคนของตัวเองก่อน โปรไฟล์ได้ครึ่งเขาหรือยัง ฉางเท้าหน้า สภาพหน้าขำมาก จะด้อยค่าเบสคำสิง คุณดูโปรไฟล์เขาหรือยัง How to Review บ้าน 30 ล้าน ต่างจากบ้านของลิเกแมงดานะคะ บ้านเขาซื้อเงินสดให้พ่อกับแม่ อยู่คนละหลัง ใกล้ๆกัน รีวิวซุปเปอร์คาร์มือหนึ่งป้ายแดง ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์มือสอง ที่เอาป้ายแดงมาติด เหมือนใครบางคน ถ้าคิดจะเทียบกับคนอื่น หรือด้อยค่าคนอื่น คุณต้องดูด้วยว่า โปรไฟล์ของคุณเนี่ย มันเทียบเท่าเขาแล้วหรือยัง พวก FC ฝั่งนั้น มีแต่พวกเพิ่งเติมเน็ต เพิ่งออกจากถ้ำน้องเบสเขาเก่งมากๆ พอๆกับผู้ใหญ่บ้าน ส่วนพระเอกฝั่งนั้น ก็มีความสามารถค่ะเช่น ให้ผู้หญิงเปย์ให้ผู้หญิงใช้หนี้ให้ ซื้อรถให้ ซื้อที่ดินให้ พาไปเที่ยวต่างประเทศ และที่ต่างๆ ที่ตัวเองอยากไป ไม่เคยคิดสร้าง มีแต่ล้างผลาญและมีแต่สูบ ถูกต้องที่สุด ทำเป็นมีเท่าไหร่ ก็ให้เท่าเก็บ ให้ไม่ถึงหมื่น แต่ขออะไรเกินหมื่นที่ฝากกับแก่ไว้ ก็ไม่ลืมหูลืมตา ป่วยใหญ่ไม่ทันเด็ก ชาวเกาะมันหลงอวย จริงๆ ไม่ควรจะเทียบตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเบสเขาโปรไฟล์เหนือกว่าลิเก เป็นไหนๆ เขาทำงานหาเงินเองทุกบาททุกสตางค์ซื้อของขวัญให้พ่อกับแม่ เป็นบ้านเป็นรถ แล้วลิเกล่ะคะ ซื้ออะไรเป็นของตัวเองบ้าง นอกจากมาเกาะและสูบไปวันๆได้ค่าคนอื่น แต่ตัวเองต่ำตมไม่มีอะไรเทียบได้ แต่จ้อยมีพร้อมทุกอย่าง มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เลิกเมีย2 ปีไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงทำให้เสื่อมเสียเกียรติ ไม่มีใครมาพัวพันข้องแวะในชีวิต ตอนนี้ถ้าเขาคิดจะมีก็ไม่แปลก กับคนที่สู้ชีวิต สร้างตัวสมฐานะ หนุ่มน้อยพันล้าน ถ้าเขากับเบสจะลงเอยกัน มันก็ไม่แปลก เพราะโปรไฟล์ทั้งคู่ หาเงินเก่งทั้งคู่ ไม่มีใครเกาะใครแน่นอน มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น เขากตัญญูนะเบส หาเงินใช้หนี้ตั้งแต่อายุ 19 เรียนเก่งจบใน 3 ปีครึ่ง มีความตั้งใจขยันมานะ อะไรที่มันเหมาะสม มันก็จะมีพลังดึงดูดกัน หรือศีลเสมอกัน คนที่หาเงินเก่ง ก็ต้องคบกับคนที่หาเงินเก่ง แมงดาปีกทอง ก็ต้องคู่กับดอกทองฉันใดก็ฉันนั้น โรงเรียนน้องอยู่จีน และโรงเรียนวัด ไม่ได้ด้อยค่าโรงเรียน แต่เทียบให้เห็นชัดๆนะคะ ว่ามันคนละเกรดคนละชั้น จะเอามาเปรียบเทียบกับเบส มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย อีกคนหาเรื่องทางครอบครัว น้องเขาฉลาด ไม่มีทางเปย์ผู้ชาย อีกคนเปย์ผู้ชายแบบสุดโต่งมันเปรียบไม่ได้นะคะ กับน้องเบส 1. น้องเบสทำงานเอง เก็บเงินสร้างตัวเอง ประสบความสำเร็จ กตัญญูเป็นผู้หญิงที่ดี มีแต่คนรัก ยิ่งในวงการบันเทิง น้องเป็นที่รักของพี่ๆเพื่อนๆ พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ส่วนอีกคน 2. เกาะชายกระโปรงผู้หญิง กินเหนียวเนิบ มาแต่ตัวมีแต่ควาย ความสามารถไม่มีท่าเต้นกอลีล่า เลี้ยงเหมือนหมาวัดหัวตีน ประกวดร้องเพลงมาเสียชื่อเสียงเวทีจริงๆ หรือแม้แต่จะแสดงความสามารถด้านลิเก ก็ไม่เคยเห็นว่าจะมี ทำงานอะไรไม่ลุง เพราะไม่พัฒนาตัวเอง พาคนที่ตัวเองเกาะลงเหงไปด้วย อย่าเปรียบเลย มันไกลกันสุดตีน จะอายผู้หญิงเปล่าๆ ไปเจอพอสซี่ซีรีส์เรื่องหนึ่ง ชาวเมืองอีวาวตาน มันโดนของหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ทำไมมันไม่ลืมหูลืมตา ดูจักรวาลความจริง เทียบกันไม่ได้สักอย่าง ทุกอย่างมนุษย์เขาหามาด้วยความคิดมันสมอง ไม่ได้หนีใครมา support เขาเติบโตทำมาหาเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงครอบครัวได้ ก็เพราะสองมือสองตีนของเขาเองล้วนๆ ส่วนอวตารผู้เล่ร่อน ล่อนจนมาเจออวตารผู้จองหอง โอหังหิวโหยตัวผู้นิสัยเข้ากันได้ดี พากันดิ่งข้ามจักรวาลมาเวล ไปหลายพันปีแสง รอดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่ จะมีใครเอามาสร้างไหม บอกเลยถ้ามีเรตติ้งทะลุจักรวาลมาเวลไปไกล หลายล้านปีแสงแน่นอน ลูบางกับแมงดา เอาอะไรมาสู้กับเขาคะสาว มีแต่กอดแต่หอม และพร้อมจบ น้องเบสเขาทำงานตั้งแต่อายุอย่างน้อย น้องประสบความสำเร็จด้วยตัวเอง ช่วยพ่อแม่ทุกอย่าง ติ่งหาข้อมูลหน่อยนะจ๊ะ อย่ามาคุย ครูเบสจับบิ๊กเข้าขยันมากๆ พยายามด้อยค่าไง จับให้เป็นประเด็นที่สำคัญ โสดจะทำอะไรก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้มีชู้ อยากให้เขารักกันจริงๆ น่ารักทั้งเก่งทั้งคู่ ทั้งสองคนรักกันจริงๆ ก็ทำให้หลายคนอกแตกตายได้ แต่ดูไปแล้วสองคนน่าจะมีใจให้กันอยู่ รอดูตอนต่อไป ขณะทั้งสองยังเป็นเด็ก เขายังไม่มาล้วงมากอดมาหอม มาดูดปากโชว์ชาวบ้าน ช้างเท้าหน้า คือเป็นผู้นำพา พาทำพาสร้างพาคิด คำนี้เหมาะกับผู้ใหญ่บ้าน เพราะพาทำสิ่งใหม่ๆสารพัดจนประสบผลสำเร็จ มีเงินมีงานเพิ่มมากขึ้น รักน้องเบสคนสวย จิ้นน้องเบสไม่ใช่ประเด็น ไอที่เป็นประเด็นคืออีกคนไม่ใช่ผู้หญิง พวกติ่งสมองไหลกำลังแซะสนุกปากกันใหญ่ เบสเขาทำงานซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ เบสเขาทำงาน ซื้อบ้านให้น้องเขาอยู่ ซื้อรถให้น้องเขาขับ เขาทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เปรียบเทียบกับแมงดาไม่ได้เลย ช้างเท้าหน้า มันได้เรียนหนังสือไหมว่าช้างเท้าหน้ามันหมายความว่ายังไง ก่อนจะโพสต์ให้สื่อรู้ ต้องดูความเหมาะสมของช้างเท้าหน้าด้วยนะ ว่ามันเหมาะจะเป็นไหม เหมือนปิงมากกว่า เมียเลี้ยงตลอดเวลา สภาพลิเกแมงดา เป็นปิง มีเค มาอย่างเดียว แค่นี้อีแก่ก็ถูกใจแล้ว อย่างอื่นไม่ต้อง เจ๊มีเงินผัวเก่า หาเอาไว้ให้ ทำตัวดีๆ ปีไม่ขาด รับรองสบายไปทั้งชาติ นี่แหละสโลแกนไอลิเก